สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนจ้า มาพอกันทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัวครัวอีนางทิพย์นะคะมื้อนี้คลิปนี้มารีวิว อ่า ส่งปลาร้านะคะ
ครับผม
มื้อนี้มีออเดอร์สามเจ้าแม่นบ่
เตรียมแพ็กแม่นครับ
จ้าเตรียมแพ็คนะคะสามเจ้านะคะอ่ะ
ว่ามันเตรียมแพ็กไหมล่ะสิว่าจั่งใดวะแพ็กแล้วแต่ว่าเหลือเตรียมเตรียมส่งกำลังสิจัด
เตรียมส่งของ อืม
ออเดอร์
เจ้าแรกนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกๆคนล่ะจ้ะที่ให้ความเชื่อใจความนัวของทิพย์นะจ๊ะเนาะสั่งได้นะคะหกสิบบาทนะคะล็อตแรกห้าสิบขวดนับ
อืม ตอนแรกห้าสิบขวด
จ้ะ
อืม
วันนี้มีสามเจ้าจ้ะอ่าล็อตแรกห้าสิบขวด แล้วก็เจ้าที่สองห้าขวด แล้วก็แล้วก็ขนมจีนห้าร้อยบาทนะคะห้าร้อยบาทกับประมาณ
โอ้ดีใจเบิดวันห้าร้อยถุง
<laughs> สิบห้าห่อบ่
แม่นแม่น
อืมแต่เพราะว่ามันสามห่อร้อยเนาะแล้วก็อีกเจ้าหนึ่งกับน้ำปลาร้าสองขวดนะคะ แล้วก็ขนมจีนอีกสองร้อยสองร้อยเงินจ้ะกับหกกับหกห่อจ้ะพี่น้องจ้ะนี่นะคะ อัน อันนี้ก็แพ็คไว้แล้วจ้ะพี่น้องขนมจีนนะคะ สั่งได้นะคะสามห่อร้อยคือเก่าจ้ะพี่น้องเหนียวนุ่มนะคะ เบิ่งเลยตอนที่จะกินนะเหนียวอีหลีพี่น้องจ้าเหนียวนุ่มแซ่บจ้ะ
อืม
จักอันละหัน
ห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบ
เอาก็นับฝั่งนี้สี่ห้าขวดน่ะ
เอาก็นับเลยดิสามสิบห้า
เออเอาเอาก็เห็นนับยาวไปทางนั้นเนาะ
เอาก็หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วก็นับแถวมันก็สิได้คูณ
เอาพี่น้องอยู่พี่น้องอยู่ฝ่ายใดเอาพิมพ์มาเด้อเดี๋ยวสิพาแปลง
อืม สามสิบห้า
<laughs> มื้อนี้ก็สิไปส่งไปส่งของแล้วก็เอ่อจะแวะไปซื้อของจ้ะพี่น้องไปเอาสีคือเก่าค่ะ สีทาบ้านล่ะว่าสิเข้าไปในเมืองจ้ะพี่น้องก็เลยมา ไม่รู้ว่าสิมีคลิปหยังลงให้พี่น้องเบิ่งก็เลย มารีวิวกันส่งปลาแดกแล้วก็สิพาพี่น้องไปเที่ยวอุดรจ้ะ
มาอัปเดตสถานการณ์
โอเคบ่
สี่สิบ
ก็ทั้งหมดวันนี้ก็เป็นเท่าไหร่กี่ขวด
ห้าห้า ห้าสิบห้าห้าสิบเจ็ดแล้วเรียบร้อยครับพร้อมส่ง
เอา นี่จ้ะถึงเคอรี่แล้วนะคะ มาหาเลือกใส่ที่จะใส่ของจ้ะพี่น้องจ้าเห็นบ่นี่จริงๆแล้วนั่นค่าอันปลาแดกเราก็บ่แพงดอกเนาะมันสิมาใส่นำอันค่ากล่องกับค่าส่งนี่ล่ะจ้ะพี่น้องมันหลาย
มัน มันหนัก
จ้ะมันหนักพร้อมจ้ะนี่นี่นะคะ เป็นหยังคือมีค่าส่งเพราะว่าเราสิมาใส่ของ อันซื้ออันซื้อกล่องใส่ของอะจ้ะพี่น้องแล้วก็ส่งต่างจังหวัดก็อีกราคาหนึ่งอะจ้ะอันนี้เจ้านี้สองขวดสองขวดกับหกห่อนะคะ
บ่ทันปิดดอกมันสิร้อน
อืม จริงๆแล้วค่ากล่องมันบ่แพงหรอกพี่น้องค่ากล่องก็เริ่มต้นที่ห้าบาทสิบบาทสิบห้าบาทเนาะแต่ว่าสิแพงของค่าส่ง ค่าส่งไปต่างจังหวัดอะจ้ะ
เอาเป็นหยังคือบ่ซื้อกล่องเองคือบ่ซื้ออันนั้นมาเฮ็ดเองบ่ทันได้เป็นธุรกิจปานนั้นครับ
ซื้อกล่องเองมันก็กล่องคือเก่า
ก็อันนี้ส่งต่อความแซ่บซื่อๆก็เลยได้มาเพิ่งทางนี้ซื่อ
<laughs>
เดี๋ยว เพื่อเป็นอันนั้นอีหลีเดี๋ยวเราซื้อกล่องเทื่อละหลายมันถูกกว่า
บ่
แม่น
ข้างหลังก็อันอันมองเพิ่นมารับของสิไปส่งให้ลูกค้าพี่น้องจ้าพุ่นน่ะเคอรี่ ออกไปแล้วคันหนึ่ง เหลือสองคันจ้ะ
อันนี้เท่าใดก่อน
อันนี้กล่องนี้อ่าขนมจีนสิบห้าห่อมันไม่พอนั่นนี่
บ่
อืม
อ่าเดี๋ยวเท่าใดขวดปลาแดกเท่าใด
ห้าขวด
อ๋อโอเค
ปลาร้าห้าขวดแล้วก็ขนมจีนสิบห้าห่อ
ช่วยกันตั่วเปลี่ยนกันแพ็กตั่ว พี่น้อง
ช่วยกันขึ้นช่วยกันลงบ่
เออคนละขึ้นคนละลงเด้อ
เอาขึ้นของ
ขึ้นของลงของพี่น้อง
เอาสิว่าของยังอีกล่ะ ว่าไปอีกไงเนาะ
ค่าของนี่ล่ะเออ
อันนี้เจ้านี้ ยี่สิบขวดเอ้ยไม่ใช่ห้าสิบขวด
ห้าสิบขวด
จ้ะ ก่อนจะกินเขย่าก่อนนะคะพี่น้องจ๋า
เขย่าก่อนดื่ม
อ่ะ ห้า หก เจ็ด รู้ป่ะล่ะ
โอ้เต็มอัดยัดพี่น้อง
อันนี้ห้าสิบขวด
ห้าสิบขวดครับ เบิ่งติล่ะ
นี่ส่งไปกรุงเทพนะคะ
ไป กอทอมอ
จ้ะ สูตรนี่ทิพย์การันตีให้เลยว่าแซ่บกว่าล็อตแรกไหมพี่น้อง
แซ่บกว่าล็อตแรก
อยากให้พี่น้องได้ลองชิมอีกเนาะผู้ใดที่ชิมล็อตแรกไปน่ะ
แสดงว่ามีลุ้นตลอด
จ้ะเพราะว่าที่เปลี่ยนปรับปรุงอ่ารสชาติไปนำ
อืม
จ้ะ
โอเค
โอ้หนัก กล่องนี้เท่าไหร่ขนมจีนสิบห้า แล้วก็น้ำปลาร้าห้าขวด
อืม
จ้ะทั้งหมดก็คือสามเจ้านะคะหนึ่งสอง โอเค
ขึ้นรถเรียบร้อยครับพี่น้อง
จอดจ้ะจอดอันนี้คือจอด
แต่ว่ามาจอด <laughs> อยู่เซเว่น
ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนแดดเอาคือบ่ขี่ไปจอดเจ็บๆมื้อนี้อ่าเปลี่ยนคนขับครับพี่น้อง ขับมาโดนแล้วเบื่อ ก็เลยให้ขับเองครับ
จ้ะ
ฮ้วยหยัง
ฮ้อนฮ้อนบ่คือเบื่อเร็วแท้นะ
โว้ย
เบื่อหยัง
เบื่อเร็วอยู่บ่ขับรถ
เบื่อเร็วแล้วเนาะ
ขับตลอดชีวิตพี่น้อง
ส่งของเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องคะขอบคุณนะคะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณลูกค้าทุกทุกท่านจ้า
ครับผม
ตอนแรกกันลูกค้าเพิ่นว่าสิมาฐานนัดรับน้ำทิพย์อยู่ปากซอยนี่นะจ้าพี่น้องแต่ว่า
อ๋อ
โดยความที่เพิ่นเป็นครูเพิ่นเป็นข้าราชการเพิ่นก็เลยมีประชุมด่วนจ้าผอเรียกประชุมด่วนสั่นเพิ่นว่าทิพย์ก็เลยโอเคในเมื่อที่มื้อนี้สิได้ส่งของให้ลูกค้าแล้วก็เลยโทรโทรอันอ่าตามว่าสิยังจังไดทิพย์จะได้มาส่งพร้อมกันแล้วจ้ะแล้วก็อีกเจ้านึงเพิ่นติดงานอยู่เพิ่นทักมาแต่เมื่อวานแต่เพิ่นยังบ่มียอดโอนมานี่
อ๋อเพิ่นเฮ็ดเวียก อ๋อ อ๋อ
เพิ่นก็ยังสิเอาอยู่ทิพย์ก็เลยโอเคจ้ะทิพย์เดี๋ยวทิพย์ส่งให้เพิ่นก่อนเดี๋ยวเงินเดี๋ยวเพิ่นค่อยโอนมาจังซี่นะจ๊ะ
อ๋อ โอ้ ส่งก่อนพร้อม
แม่นจ้ะให้ความไว้วางใจนะคะ
โอ้ใจซื่อใจ ครับผม
คือเฮาบ่ได้มาซีเรียสว่าหยังก็สิเอาแต่เงินแต่เงินจังซี่นะพี่น้อง
ครับผม
อันนี้เฮาก็เฮ็ดตามพอได้ซื้อกับข้าวยามเช้ายามแลงซื่อจ้ะพี่น้องมันก็บ่ได้หลายดอกจ้ะแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้ซิมความนัวเนาะจ้ะเนาะ
<laughs> ครับผม ได้สัมผัสอีกประสบการณ์หนึ่ง
จ้ะแล้วก็รออีกสองเจ้าจ้ะพี่น้องสองเจ้าก็หนึ่งร้อยขวดนะคะ
โอ้
ก็ขอบคุณล่วงหน้านะคะขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจัดีที่ซอยอุดหนุนเฮาสองคนจ้ะเพราะว่าตอนนี้ก็บ่มีงานจ้ะพี่น้องจ้ะก็คือว่าก็คือเห็นนั่นล่ะจ้ะก็มีแต่กินเห็นว่าอ้วนตึงขึ้นตึงขึ้นนี่นี่
ขอบคุณคร บ มีแต่บ่มีงานแต่ว่ามีแต่เวียก
จ้ะแต่ว่าเวียกหลายช่วงนี้ก็สิยุ่งแน่จ้ะก็อาจสิบ่ได้ไปหาทายมองมองที่มันแปลกๆเนาะก็มีตั้งแต่นั่งกินจังซี่นะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ว่า
หม้องนั้นหม้องนี้ ครับผม ฮ้วย ถ่ายทางต่ำคือไข่แท้วะ เอาขึ้นเทิงเทิง
เออนั่นแหละก็เลยมาอัปเดตสถานการณ์เนาะจ้ะเนาะ
ครับผม ไอ้
ก็หืม
มาส่งเมื่อกี้ โอ้ หลาย หลายแนวเนาะ บัดนี้ที่แรกว่า สิไปหากินข้าว ก็เลยเดี๋ยวสิเข้าไปลืมของอยู่บ้าน
จ้ะ ลืมของ
ฟ้าวหลายพี่น้อง หม้อข้าวสิคว่ำยาก ตื่นขึ้นมาก็หลงหน้าหลงหลัง
แม่นอีกบ่กี่มื้อนี้ก็สิไปกรุงเทพแล้วจ้ะพี่น้องจ้าเพราะว่าตอนแรกว่าสิท่าให้บ้านเสร็จเรียบร้อยจังสิลงไปเอาของบัดที่นี้มันก็เลยครบกำหนดที่เฮาสิต้องออกแล้วเดี๋ยวทิพย์ก็เป็นคนที่เกรงใจเพิ่นนะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ปกติเพิ่นก็บอกว่า
ครับผม
ให้อยู่ได้เลยได้บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาก็มันเหมือนกับข้างๆคาๆเนาะจ้ะเนาะมันเทื่อ
อืม
บ้านหลังนั้นเทื่อมีคนเช่าต่อหรือจังไดเฮาก็เกรงใจเพิ่นล่ะจ้ะ
ครับ
ก็เลยว่าสิลงไปเอาของอยู่กรุงเทพประมาณบ่เกินสี่มื้อจ้ะพี่น้อง ก็ว่าสิเอามาไว้บ้านนี้ก่อนแล้วก็จังทยอยเข้าไปบ้านบ้านใหม่จ้ะ
อืม
ก็บ่แม่นบ้านใหม่ดอกก็บ้านรีโนเวทใหม่เนาะ
บ้านใหม่เราเนาะ
บ้านใหม่เฮาก็คือซื้อปกติพี่น้องเพิ่นบ่รู้ไงก็คือซื้อเพิ่นมาแบบเป็นหลังอันนี้อยู่แล้วจ้ะพี่น้องกับที่ดินนะเฮาก็มารีใหม่จ้ะ
อืมครับแม่นแม่น
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
โอเค
โอเคจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็จ้ะก็มาขอบคุณพี่น้องเนาะพี่น้องกันที่เพิ่น
มื้อนี้ก็ บ่มีหยังหลายก็มา ให้การสนับสนุน
จ้าจ้าแม่
บ่เป็นสปอนเซอร์นะพี่น้อง เอ็มร้อยห้าสิบ
เอ็มร้อยสามร้อย
โอเคครับ
เอ็มสามร้อยสะดอก
อ่าฮะ
โอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านเลย ขอบคุณทุกกำลังใจที่เราจะพี่น้องจ้าไว้พอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ